สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่ South China Morning Post รายงานถึงการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่อาวุโสฝ่ายกลาโหมคนใหม่ของโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไปว่าอาจสะท้อนสัญญาณการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในการปรับบทบาทของกองกำลังสหรัฐในคาบสมุทรเกาหลี โดยหันมาเน้นการสกัดกั้นจีนเป็นภารกิจหลักจากเดิมที่มุ่งรับมือภัยคุกคามเกาหลีเหนือนายเอลบริดจ์ คอร์บี้ อดีตรองผู้ช่วยรัฐมนตรีกลาโหมฝ่ายยุทธศาสตร์และการพัฒนากำลังพลที่ทำงานในสมัยแรกของการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของทรัมป์ได้รับการประกาศแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมในฝ่ายนโยบายคนที่ 3 ของเพนตากอนที่รับผิดชอบการกำหนดนโยบายความมั่นคงแห่งชาติและการป้องกันประเทศทรัมป์ได้โพสต์ข้อความผ่านแพลตฟอร์ม Truth Social ระบุว่าคอร์บี้จะร่วมงานอย่างใกล้ชิดกับพีท เฮกเซตผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเพื่อฟื้นฟูแสนยานุภาพทางทหารของวอชิงตันและบรรลุนโยบายสันติภาพผ่านความแข็งแกร่ง สำหรับคอร์บี้มีจุดยืนชัดเจนในการเรียกร้องให้สหรัฐรวมศูนย์ทรัพยากรทางทหารไปที่กลยุทธ์สกัดกั้นสู่การขยายอิทธิพลของจีนในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกแทนที่จะกระจายทรัพยากรไปยังภูมิภาคอื่นอย่างยุโรปซึ่งสอดคล้องกับคำมั่นระหว่างการหาเสียงของทรัมป์ที่จะยุติสงครามในยูเครนและตะวันออกกลางค่ะ ไปต่อกันที่เรื่องของหนี้สาธารณะกันบ้างค่ะที่มูลนิธิฮินริชร่วมกับศูนย์ความสามารถในการแข่งขันโลกหรือ IMD เปิดเผยดัชนีการค้าที่ยั่งยืนประจำปี 2024 แสดงสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ของ 30 เศรษฐกิจสำคัญทั่วโลกพบว่าญี่ปุ่นมีสัดส่วนหนี้สูงที่สุดถึงร้อยละ 252.4 รองลงมาคือสิงคโปร์ร้อยละ 162.1 แม้จะมีหนี้สุทธิเป็นศูนย์ขณะที่บรูไนมีสัดส่วนต่ำสุดเพียงร้อยละ 2.3 ประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่หลายแห่งมีหนี้สาธารณะในระดับสูงอย่างเช่นสหรัฐอยู่ที่ร้อยละ 122.2 สหราชอาณาจักรอยู่ที่ร้อยละ 101.1 และแคนาดาอยู่ที่ร้อยละ 107.1 ส่วนจีนรายงานตัวเลขทางการที่ร้อยละ 83.6 แต่หากรวมหนี้รัฐบาลท้องถิ่นจะพุ่งสูงถึงร้อยละ 130 สำหรับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาเลเซียมีสัดส่วนหนี้สูงสุดอยู่ที่ร้อยละ 67.3 ตามด้วยไทยร้อยละ 62.4 เมียนมาร้อยละ 59.3 ฟิลิปปินส์ร้อยละ 56.6 ลาวร้อยละ 122.8 อินโดนีเซียร้อยละ 39.9 เวียดนามร้อยละ 34 และกัมพูชาร้อยละ 25.9 ค่ะ ส่วนข่าวนี้พามาจับตาความเคลื่อนไหวของจีนที่ขยายอิทธิพลอย่างเงียบเชียบข้ามพรมแดนทางบกในเทือกเขาหิมาลัย ซึ่งกำลังส่งสัญญาณว่าความทะเยอทะยานของปักกิ่งไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพียงในทะเลจีนใต้หรือไต้หวัน แต่กำลังขยายการเข้าถึงอย่างเป็นระบบ โดยมุ่งเป้าไปที่ประเทศเพื่อนบ้านที่มีขนาดเล็กและเปราะบางอย่างเนปาลและภูฏานค่ะโดยบริเวณเขตฮุมลาของเนปาลมีเครื่องหมายแสดงแนวเขตแดนขนาดเล็กใกล้กับหมู่บ้านฮิวซากลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญของการเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคพื้นที่ห่างไกลในเทือกเขาหิมาลัยแห่งนี้กลายเป็นสมรภูมิเงียบที่จีนกำลังขยายการอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนอย่างต่อเนื่องโดยมีการสร้างจุดป้องกันที่ติดตั้งระบบเฝ้าระวังสำหรับเทคโนโลยีขั้นสูงและการลาดตระเวนติดอาวุธสร้างเส้นแบ่งชัดเจนระหว่างพื้นที่รกร้างฝั่งเนปาลกับโครงสร้างพื้นฐานทันสมัยฝั่งจีนทั้งอาคารกระจกถนนที่มีไฟส่องสว่างและสิ่งอำนวยความสะดวกสมัยใหม่ตัดกับภูมิประเทศขรุขระและด้อยพัฒนาของเนปาลอย่างชัดเจนสะท้อนการครอบงำที่เพิ่มขึ้นของจีนในภูมิภาคห่างไกลซึ่งคณะตรวจสอบข้อเท็จจริงที่นำโดยเจ้าหน้าที่เนปาลในปี 2564 เปิดเผยขอบเขตการรุกล้ำของจีนแต่รายงานกลับถูกปิดเป็นความลับไม่เปิดเผยต่อสาธารณชนและนักการเมืองระดับสูงส่วนสถานการณ์ในภูฏานยิ่งน่าวิตกเมื่อจีนได้สร้างหมู่บ้าน 22 แห่งภายในเขตแดนดั้งเดิมของภูฏานยึดครองพื้นที่ประมาณ2% ของประเทศพร้อมสร้างถนนฐานทัพทหารและศูนย์บริหารสร้างข้อเท็จจริงใหม่บนพื้นดินที่ยากจะย้อนกลับทำให้ภูฏานตกอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกระหว่างยอมสละดินแดนยุทธศาสตร์หรือเสี่ยงเผชิญความตึงเครียดที่อาจจะรุนแรงขึ้น กลยุทธ์นี้สะท้อนรูปแบบการยึดครองในพื้นที่ของจีนในทะเลจีนใต้ที่เปลี่ยนแนวปะการังและเกาะเป็นฐานทัพเปลี่ยนแปลงสถานะเดิมและยืนยันการควบคุมโดยไม่ก่อความขัดแย้งโดยตรงการตั้งถิ่นฐานเหล่านี้เป็นฐานสำคัญในยุทธศาสตร์ท้าทายอิทธิพลอินเดียในภูมิภาคโดยเฉพาะพื้นที่ใกล้กับระเบียงซิลิกูรีเส้นทางเชื่อมสำคัญระหว่างอินเดียแผ่นดินใหญ่กับรัฐตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของพันธบัตรสหรัฐค่ะที่ Morningstar รายงานว่านักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าตลาดพันธบัตรสหรัฐในปีหน้าจะยังคงเคลื่อนไหวในกรอบที่ใกล้เคียงกับปีนี้ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างมั่นคงและอัตราเงินเฟ้อที่ยังอยู่เหนือเป้าหมายของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟด ดอมินิก แพปพาลาโดหัวหน้านักยุทธศาสตร์สินทรัพย์หลายประเภทของ Morningstar คาดการณ์ว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ 10 ปีจะเคลื่อนไหวในกรอบร้อยละ 3.5 ถึงร้อยละ 5 โดยชี้ว่าแม้จะมีความชัดเจนเกี่ยวกับกรอบการเคลื่อนไหวแต่ทิศทางระยะสั้นยังคงมีความไม่แน่นอนสูง ในปีนี้พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีผันผวนอย่างมากค่ะ โดยอัตราผลตอบแทนเริ่มต้นที่ร้อยละ 3.9 แต่ระดับสูงสุดที่ร้อยละ 4.7 ในเดือนเมษายน ก่อนจะลดลงเหลือร้อยละ 3.6 ในเดือนกันยายน และปิดปีที่ระดับร้อยละ 4.6 ส่งผลให้ดัชนีพันธบัตรหลักของ Morningstar US ซึ่งสะท้อนภาพรวมของตลาดตราสารหนี้คุณภาพสูง ทั้งภาครัฐและเอกชน มีผลตอบแทนเพียงร้อยละ 1 ในปีนี้ ต่ำกว่าปีที่แล้วที่ให้ผลตอบแทนร้อยละ 5.3 เมาลิกบานซาลี ผู้จัดการพอร์ตอาวุโสของ Allspring Global Investments มองว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังแข็งแกร่ง แม้จะมีเงินเฟ้อสูงกว่าเป้าหมายถึงร้อยละ 2 ของเฟด แต่มีแนวโน้มชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่อง โดยเฟดได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงร้อยละ 1 ตั้งแต่เดือนกันยายน มาอยู่ที่ร้อยละ 4.25 ถึงร้อยละ 4.5 และส่งสัญญาณว่าจะมีการปรับลดอีก 2 ครั้งในปีหน้าแต่อย่างไรก็ตามค่ะนักวิเคราะห์มองว่านโยบายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่จะเข้ารับตำแหน่งต่อเป็นความเสี่ยงสำคัญต่อเงินเฟ้อโดยเฉพาะนโยบายขึ้นภาษีนำเข้าที่อาจทำให้ราคาสินค้าปรับตัวสูงขึ้นรวมถึงนโยบายจำกัดการย้ายถิ่นฐานที่อาจกดดันค่าจ้างแรงงานให้ปรับตัวสูงขึ้นเช่นกันค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่ความเคลื่อนไหวทิ้งทวนของประธานาธิบดีโจไบเดนค่ะที่สหรัฐประกาศว่าจะส่งมอบความช่วยเหลือทางทหารรอบใหม่มูลค่าเกือบ 2,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับยูเครนในช่วงที่รัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนใกล้จะหมดวาระซึ่งแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐระบุว่าความช่วยเหลือชุดใหม่นี้จะมีอาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อการต่อต้านการโจมตีทางอากาศรวมถึงโดรนและปืนใหญ่ HIMARS รวมถึงรถถังและกระสุนปืนใหญ่ ไบเดนกล่าวว่าความช่วยเหลือชุดนี้จะทำให้ยูเครนมีความสามารถเหลือล้นพอในทันทีที่จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์อันใหญ่หลวงในสนามรบรวมถึงเป็นเสบียงระยะยาวสำหรับระบบอาวุธสำคัญการป้องกันทางอากาศและปืนใหญ่ สำหรับการประกาศส่งความช่วยเหลือล่าสุดของสหรัฐเกิดขึ้นเพียง 3 สัปดาห์ก่อนที่ว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการสมัยที่ 2 และการที่ทรัมป์ตั้งคำถามเกี่ยวกับระดับความช่วยเหลือต่างๆที่สหรัฐมอบให้กับยูเครนอาจทำให้ผู้นำกรุงเคียฟอย่างโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้กังวลว่าวอชิงตันจะไม่ให้การสนับสนุนเหมือนเคยในอนาคตอันไกลค่ะทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัย รายงานค่ะ